เชิญมาเยือนถิ่นแผ่นดินเหนือสุดแห่งแดนอีสานเมืองนี้นั้นมีตำนานนามเดิมเรียกขานชัยบุรี อยู่ริมฝั่งโขง เชื่อมโยงผูกมิตรไมตรี สร้างสายสัมพันธ์อันดีเป็นเมืองน้องที่บริคำใส
ยินดีต้อนรับสู่ดินแดน ภูทอกแหล่งพระธรรม ค่าล้ำยางพารา งามตาแก่งอาหง บึงโขงหลงเพลินใจ น้ำตกใสเจ็ดสี ประเพณีแข่งเรือ เหนือสุดแดนอีสาน นมัสการหลวงพ่อใหญ่ ศูนย์รวมใจสารสองนาง
มาดูภูทอกที่คนเขาบอกเป็นแหล่งพระธรรม มี
จังหวัดบึงกาฬ เดิมเป็นตำบลหนึ่งในเขตการปกครองของอำเภอชัยบุรี จังหวัดนครพนม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ทางราชการโอนการปกครองอำเภอชัยบุรี มาขึ้นกับจังหวัดหนองคาย และปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ทางการได้เปลี่ยนชื่ออำเภอชัยบุรีเป็นอำเภอบึงกาฬตั้งแต่นั้นมาและเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดบึงกาฬ ได้จัดตั้งขึ้นเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบหก ของประเทศไทย ออกจากการปกครองของจังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ รู้ตัวตนและมีอัตลักษณ์เป็นของตนเอง ว่าเป็นเมืองสี่โค้ง สี่เขา สี่ภู สองพื้นที่ชุ่มน้ำโลก สองพื้นที่มหัศจรรย์บัวริมบึง สองพระมหาธาตุเจดีย์ เจ็ดพระอริยสงฆ์ หมายถึงมีพื้นที่ติดโขงสี่อำเภอ ติดเขาสี่อำเภอ มีภูเขาธรรมชาติสี่ภูคือ ภูสิงห์ ภูทอก ภูบัวและภูลังกา มีพื้นที่ชุ่มน้ำโลกสองแห่งคือ กุดทิงและบึงโขงหลง มีพื้นที่มหัศจรรย์บัวริมบึงสองแห่งคือ หนองเลิงและบึงโขงหลง มีพระมหาธาตุเจดีย์สองแห่ง ณ วัดโชติรสธรรมากร และวัดเซกาเจติยาราม และพระอริยสงฆ์สายวัดป่า ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตเจ็ดรูป
สุดอีสานแดนไกลหลวงพ่อพระใหญ่กราบไหว้บูชา
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ็ดที่เที่ยวอันซีนอีสาน จังหวัดบึงกาฬครับ หนึ่ง น้ำตกถ้ำพระตั้งอยู่ที่อำเภอเซกา ภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว ตัวน้ำตกถ้ำพระแบ่งออกเป็นสามช่วงหลักๆ ได้แก่ บริเวณน้ำตกชั้นที่หนึ่งจะเป็นลานหินโล่ง มีแอ่งน้ำมากมาย สามารถลงไปแช่น้ำได้ มองไปบริเวณผาจะเห็นพระพุทธรูปสีทองอร่ามสวยงาม ที่ตั้งอยู่บนชะง่อนผา บริเวณนี้ก็จะเป็นลานกว้าง ให้นั่งพักผ่อน ทานอาหารกินกัน ไฮไลท์ของชั้นนี้คือสไลเดอร์หินผา ต่อมาชั้นที่สองเป็นผาน้ำตกกว้าง ไหลลงมาสู่แอ่งน้ำ ตรงบริเวณนี้น้ำจะไหลลงมาจนเหมือนเป็นม่านน้ำขนาดยาว เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกัน ชั้นสาม สามารถขึ้นไปชมได้ แต่ไม่อนุญาตให้ไปเล่น เพราะอันตรายมาก สอง ถ้ำนาคา มหัศจรรย์หินลายเกล็ดงู ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบึงโขงหลง ความอันซีนคือความสวยงามของธรรมชาติที่มีลักษณะคล้ายเกล็ดงู หรือพญานาคทอดยาวลงไปกลางเขา โดยชาวบ้านมีความเชื่อว่าถ้ำนาคาคือพญานาคหรืองูยักษ์ที่ถูกสาปให้กลายเป็นหิน การขึ้นไปเที่ยวที่ถ้ำจะต้องเดินขึ้นบันไดสูงชันกว่า หนึ่งพันสองร้อย ขั้น ใช้เวลาเดินประมาณ สอง ชั่วโมง ตลอดระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีเจดีย์หลวงปู่วัง เป็นเจดีย์ขนาดเล็กใช้บรรจุพระธาตุของหลวงปู่วัง เกจิชื่อดังเมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ตั้งอยู่บนลานหินทรายขนาดใหญ่ สาม ภูทอก เป็นที่ตั้งของวัดเจติยาคีรีวิหาร หรือวัดภูทอก อยู่ในตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จุดเด่นของภูทอก มีสะพานไม้ สร้างวนขึ้นไปสู่ยอดเขา
บันไดชันมากครับ ขึ้นบันไดชันอย่างเดียว
ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ชั้น เป็นทางเดินขึ้นไปยังกุฏิและถ้ำที่อยู่ตามหลืบผา และขึ้นชมทัศนียภาพมองเห็นวิวรอบภูทอกแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สี่ หินสามวาฬ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อนุรักษ์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ที่นี่มีลักษณะเป็นหินขนาดใหญ่ ติดหน้าผาสูง แยกตัวเป็นสามก้อน มีอายุประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปี เมื่อมองจากภาพมุมสูง เราจะเห็นหินสามก้อนนี้คล้ายกับฝูงครอบครัววาฬที่ประกอบด้วยพ่อ แม่ และลูก ซึ่งเรียกตามขนาดของหินแต่ละก้อน ห้า หนองกุดทิง เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพที่สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืด พืชน้ำ นกประจำถิ่น และนกอพยพจำนวนมาก ทำให้สถานที่แห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก เช่นเดียวกับบึงโขงหลง นอกจากนี้เราก็สามารถมานั่งชิลๆ ชมความสวยงาม ริมหนองน้ำแห่งนี้ได้ หก จุดชมสะดือแม่น้ำโขง ณ วัดฮาหง ศิลาวาส ที่นี่เป็นจุดที่แม่น้ำโขงมีความลึกที่สุดและมีกระแสน้ำไหลวนเป็นรูปกรวยขนาดใหญ่ ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่ามีความกว้างประมาณ สามร้อย เมตร เจ็ด พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิต ตั้งอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัย เป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางวิถีชีวิตชุมชน โดยอาคารเป็นบ้านไม้เก่าแก่ที่มีอายุกว่า หกสิบ ปี และได้นำมาปรับปรุงให้มีสไตล์ที่ร่วมสมัย ที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้วิถีอีสานที่มีกลิ่นอายของเรื่องประเพณี วิถีชีวิต วัฒนธรรม และศิลปะท้องถิ่น ผสมผสานกัน ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของชุมชนแห่งนี้ บ้านแต่ละหลังในชุมชนจะมีภาพวาดศิลปะสวยๆ บนกำแพงสังกะสีและผนังบ้าน ที่ได้เล่าเรื่องราว ความเชื่อ วิถีชีวิตของคนบึงกาฬออกมาได้อย่างสวยงาม สุดท้ายนี้ก็อยากให้เพื่อนๆ ได้ลองไปสัมผัสที่เที่ยวในบึงกาฬสักครั้ง ผมเชื่อว่าจะต้องตกหลุมรักที่แห่งนี้แน่นอน แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
ยังจำได้ไหม ถึงใครที่เธอเคยเจอ ถึงใครที่เคยพร่ำเพ้อที่เธอไม่เคยห่างไกล ห่างไกล ยังจำได้ไหมถึงคนที่เคยเอาใจ ถึงคนที่เคยอ่อนไหว ถึงใครที่ไกลจากเธอ จากเธอ ฉันก็เป็นเช่นดังเช่นเคย แม้วันคืนจะเลยล่วงมา ร้องเป็นเพลงบรรเลงภาษา ได้เป็นยารักษาบรรเทา ยังจำได้ไหม ถึงใครที่เธอเคยเจอ ถึงใครที่เคยพร่ำเพ้อที่เธอไม่เคยห่างไกล ยังจำได้ไหม ถึงคนที่เคยเอาใจ ถึงคนที่เคยอ่อนไหว ถึงใครที่ไกลจากเธอ ร่ำไร ก็ไม่ลืม ก็ร้องเพลงยังขัดขืน ส่งเป็นสำเนียงนี้ แต่เพียงถ้อยคำนั้น ยามคืนและวัน ที่ฉันไม่ลืม ก็อยากจะขอ ให้เธอได้จดได้จำให้เธอได้เจอดังคำให้จำอย่าทำกับใคร